เออไม่มีใครเห็นใช่ไหม โอเคเราเนียน เอาช่อนเปิดเลยเปิดเลยเขาบอกว่าเริ่มแล้วครับเมื่อกี้มันต้องมีคนเปิดแล้ว <laughs> โอ้ย เอ้า โอ้เลยมาโดนหัวดอกเดียวตายเลยเอาละทุกคนเดี๋ยว adpok จะพาเอาคอมงบ หมื่นสามพันมาลุย AirDrop นะครับกับสเปค ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ F แรม สิบหก การ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ อ่าช่วยช่วยสอนวิธีใส่นะครับ อ๋อเดี๋ยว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 อย่า อ่า ใส่ ใส่ใส่เสื้อเกราะด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 หายาก่อนหายาก่อนยา ยาหน้าตาเป็นไงวะ อ๋ออ๋อผ้าพันแผลเออก็บอกว่าผ้าพันแผลตัวใส่เกราะได้ไหม ทำไมใส่จัดเต็มจังไม้ล่ะไม้ล่ะ อ๋อ ยาใส่เลขหนึ่งละ เออเออเอาเอาเลขหนึ่งนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเลือดเดี๋ยวพันแผลก่อน ไปครับ ใช่ครับใช่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม แล้วดีครับดีครับ โอเค มาครับเราจะมาลุย AirDrop กันนะครับทุกคน ตอนกลางคืนด้วยนะ มามาลองกันสดสด ให้ดูเลย ฮะอะไร เอ้ยเนียนว่ะกดอะไร เออไม่มีใครเห็นใช่ไหม โอเคเราเนียน ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ช่วย ช่วยสอนใช้ไม้พูภายในสามวินาทีหนะครับ ต้องคลิกขวาเล็งอะไรไหม โอเคเพื่อนเสื้อดำ เอาหาย เอาช่อนเปิดเลยเปิดเลยเขาบอกว่าเริ่มแล้วครับเมื่อกี้ มันต้องมีคนเปิดแล้ว <laughs> โอ้ย <laughs> เอ้า โอ้เลยมาโดนหัวดอกเดียวตายเลย โอ้โหงงแด่วเลย อ่ะนี่ครับ เล่น AirDrop นะครับก็จากที่ลองเล่นดู นะมันก็จะมีหน่วงๆบ้างเวลากะจังหวะแบบว่ากะจังหวะตีกันอ่ะมันอาจจะแบบมีพลาดบ้างเพราะว่ามันมันหน่วงนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูครับผมว่า ความลื่นประมาณเนี้ยพอได้หรือเปล่านะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวรอ AirDrop จบสักครู่หนึ่งนะครับแล้วมาดูกันว่าเดี๋ยวตอนออกจาก AirDrop เนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เออมันไม่เกิด <laughs> เอาช่อนอะไรทำไมยืนอยู่ดีก็วูบคนแรกอะฮะคืออะไรวะ โอ้โห โอ้โห นี่แบบกำลังวิ่งไปสวนเขากะว่าจะเทรนไม้พูซะหน่อยเจอเขาสวนหัวแตกดอกเดียวตายเลยอะงงอะงงจัง ไม่ ไม่นะ ไปนอนโรงพยาบาลแม่นบอพวกเรา เออไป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 เรามีบ้านเราซื้อมาเราต้องใช้ให้มันคุ้ม แม่อดโชว์หล่อเลย เป็นไงทุกคนอันนี้ครับอ่ะพอวิ่งออกมาจาก AirDrop ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> โอ้ท่าซอนพิสดารมากจะเข้าไปในซุ้มล้อแล้วนั่นน่ะ ดูครับ เป็นไง ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ความลื่นประมาณนี้ว่าโอเคหรือเปล่า นะครับ ถ้าอยากลื่นกว่านี้ผมก็แนะนำให้อัปเกรดการ์ดจอนะครับ เป็นพวก หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti หรือว่าถ้ามีงบเพิ่มกว่านี้ก็เอาเป็นตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ก็ได้นะครับ นี่บ้าน <laughs> มีรูปตรงนี้ด้วยโคตรเท่ <laughs> โดนแทงด้วยกระสวด เฮ้ย ห้องเกมมิ่งว่ะ <laughs> โดนอีโมตายเลย เฮ้ย นี่สเปคคอมอะไรนี่ข้างบนบนโต๊ะบนโต๊ะนั่นน่ะ ไม่มีไม่มีคอมตู้ปลาแล้วช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะนี่ เฮ้ย ช่อง TikTok พี่คนจะติดตามถึงแสนแล้วเว้ย พอดีมันทำไว้เนี่ยคอนเทนต์มัน จับทางถูกอ่ะ คือคนแม่งชอบดูเทคนิคนิดนึงอ่ะ ไอเปลี่ยนหน้าจอโง่ๆแม่งคนดูเยอะจัดเลย แม่งคนดูเป็นแสนเลย เออ คือเรื่องที่แม่งแบบไม่คาดคิดคนแม่งชอบดูแบบบางเรื่องคนที่แบบเอ้ยใครก็ทำได้แต่แบบ พอมาทำจริงๆเอ้าคนแม่งก็ดูเยอะนี่หว่า ไอออกไอออก FiveM ที่ช่อนสอนพี่แม่งคนก็ดูเยอะเป็นหมื่นแล้วแถวนี้มันมีที่เบิกรถปะ ไหนไหน เอ้าอันนี้พี่ก็เบิกรถตรงนี้ได้เหรอ เฮ้ยดีจัง เอาชื่อพี่ไปไปบรรจุได้ไหมในบ้านเนี้ย เฮ้ยเปิดประตูไงนี่ <laughs> โอเค อ๋อแล้วเราเก็บเก็บตรงนี้ก็ได้เหรอ เอาแล้วสมมติว่าช่อนไม่อยู่แล้วพี่จะจะเบิกตรงนี้ได้ปะนี่ เอามันทำไมได้อ่ะ อ๋องั้นสมมติว่าตมตอนนี้ก็ก็กลับได้ใช่ไหม อ๋ออ๋อเออโอเคงั้นเจอกันใหม่ งั้นงั้นพี่ตมกันนะไปตัดคลิปลง YouTube กัน โอเคขอบคุณมากที่เล่นด้วยขอบคุณมากๆเลย ครับครับสวัสดีครับ ครับ